วันนี้เป็นวันสงกรานต์
ยิ่งใหญ่ด้วยบุญกุศลมงคลบารมี มหาสงกรานต์ปีนี้ เชิญเที่ยวงานประจำปีไหว้หลวงปู่เนตรคังคาโชติพิธียกช่อฟ้าพระอุโบสถ และปิดทองลูกนิมิตณวัดใหม่หนองคตตำบลวังพัฒนาอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยากำหนดงาน เจ็ด แปด และ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอดงานสนุกสนานชมฟรีกับยอดลิเกดีลิเกดัง และสอยดาวการกุศลของรางวัลมากมาย เจ็ด เมษายน เวลา สิบหกนาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เย็น เวลา สิบแปดนาฬิกาสวดมนต์ต่อดวงชะตา สวดนพเคราะห์ สวดพานยักษ์ กลางคืน เจ็ด เมษามาสนุกสนานกับลิเกพระเอกนักกลอนพรเทพพรทวี
เฮฮาแล้วนักกีฬาเมืองสิงห์บุรี สดชื่นคืนวันนี้เป็นราตรีที่แสนสำราญคืนวัน holiday มาชมลิเกกันให้สำราญ
แปด เมษายน กลางคืน สนุกตื่นตากับลิเกคณะสองเทพบุตรสุดที่รัก
ลิเกมีมากมายทั้งหญิงทั้งชายขวัญใจประชาสองเทพบุตรสุดที่รักนะเลอเป็นพระเอกอินเตอร์ซุปเปอร์สตาร์
เก้า เมษายน เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีพิธียกช่อฟ้ารองสององค์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมฟังเทศมหาชาติเรื่องพระเวสสันดรชาดกโดยพระอาจารย์ราชันอริโย
เป็นเสียมนะกษัตริย์ตราออกจากพารามนะเขาเดินโดงเออนะนะเออนะนะ
เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาทีพิธียกช่อฟ้าเอกโทพระอุโบสถนำโดยคุณปรีชาคุณสำริดเนียมดีพร้อมบุตรธิดาและร้านเฮียน้ำแข็งโดยคุณเจษฎาพัฒน์เจจรัสโรจน์ บุญกุศลครั้งสำคัญรับมหาสงกรานต์ปี หกหก เจ็ด แปด และ เก้า เมษายนนี้ เที่ยวงานประจำปีไหว้หลวงปู่เนตรณวัดใหม่หนองคตตำบลวังพัฒนาอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาดำเนินงานโดยท่านนายกประสิทธิ์ชื่นอารมณ์คุณวันชัยหรือเสียหลำขามรักพร้อมด้วยคณะสงฆ์คณะกรรมการและชาวบ้านวัดใหม่หนองคตทุกท่านร่วมกันดำเนินงานเปิดจองร้านค้าที่กรรมการวัดวันที่หนึ่งเมษายนเวลา เก้านาฬิกา
ประเพณีไทยเมื่อสมัยครั้งเก่าก็เนยเล่นแอบซ่อนลูกช่วงพวงมาลัย ตรุษสงกรานต์สนานสนุกกันพอใจ พี่วิ่งไล่น้องก็หลบเมื่อพบนาง